สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูพี่ปั๊มอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทำสื่อสไลด์สี่ทิศ แล้วก็คู่มือการใช้สื่อนะครับ นี่คือตัวอย่างสื่อสไลด์สี่ทิศนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
วิธีการทำสื่อสไลด์สี่ทิศ หนึ่ง ตัดกระดาษขนาด สิบคูณสิบสาม เซนติเมตร จำนวน สี่คู่ แปด แผ่น สอง ใช้เทปกาวสองหน้าติดประกบคู่กัน สาม ตัดกระดาษขนาด สิบสองคูณสามสิบแปด เซนติเมตร จำนวน สอง แผ่น แบ่งเป็น สิบสองคูณสิบสอง จำนวน สาม ช่อง และ สองคูณสิบสอง จำนวน หนึ่ง ช่อง สี่ ตัด หนึ่งคูณแปด เซนติเมตร ด้านบนและล่าง วัดจากขอบเข้ามา สอง เซนติเมตร หน้าและหลัง ห้า ตัดพลาสติกใสขนาด เจ็ดจุดห้าคูณยี่สิบสอง เซนติเมตร หก นำพลาสติกใสที่ตัดมาติดให้สามารถเลื่อนได้ แล้วนำกระดาษที่ตัดไว้มาติดด้านบนและล่าง เจ็ด ติดกาวสองหน้าตามภาพข้างต้น ทำเช่นเดียวกันจำนวนสองชิ้น แปด นำทั้งสองชิ้นมาติดกันจะได้เป็นสื่อสไลด์สี่ทิศ วิธีการใช้สื่อ
สำหรับคู่มือการใช้สื่อสไลด์สี่ทิศนะครับ สื่อสไลด์สี่ทิศสามารถดึงทั้งด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ส่วนประกอบด้านในของสื่อนะครับ เราสามารถนำเนื้อหาต่างๆ ที่เราต้องการจะนำเสนอ เข้ามาติดชาร์ตประกอบ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้สื่อสไลด์สี่ทิศตามที่เราต้องการได้แล้วครับ โอเคครับ สื่อสไลด์สี่ทิศวันนี้มีไว้เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย